ค่ะสวัสดีค่ะ น้องเมย์นะคะ วันนี้น้องเมย์มา ที่ร้านแว่นอินเตอร์นะคะ สาขาพันล้านค่ะ แต่ว่าน้องเมย์ไม่ได้มาตัดแว่นนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ ดูแลแว่นให้ค่ะ เพราะว่าแว่นของเมย์นะคะ เสียทรงมาก แล้วก็พอมานะคะน้องเมย์น้องเมย์เป็นลูกค้าเก่านะคะ นานแล้วที่ไม่ได้มานะคะ พอกลับมาครั้งนี้นะคะ พี่ๆดูแลดีมากเลยค่ะ ดูแลดูแลดีเหมือนเดิมเหมือนที่มามาตัดครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อ เอ่อพี่ๆนะคะได้มีการสอน ใส่แว่นนะคะ เพราะว่าได้เห็นน้องเมย์นะคะ ใส่แว่นผิดวิธีทำให้แว่นของเมย์นะคะ เสียทรงมากๆเลยค่ะ มีการสอนให้ใส่แว่นอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ปรับตกแต่งแว่นให้กลับมาสภาพเหมือนเดิมค่ะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ หากใครนะคะพี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะตัดแว่นนะคะ แนะนำเลยค่ะแว่นอินเตอร์นะคะ สาขาพันล้านนะคะน้องเมย์อยู่ที่พันละอยู่ที่อ้อมใหญ่นะคะ สาขาพันล้านค่ะ แนะนำจริงๆดีมากเลยค่ะพี่บริการดีมากทั้ง ตัดแล้วก็หลังการตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากี่ปีนะคะสามปีห้าปีสิบปีกลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ